สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูแปลงดอกคุณนายตื่นสายแปลงใหม่ที่เราเพิ่งจะปลูกเมื่อวานค่ะ นี่นะคะ วันนี้ได้สี่ สี่แปลงที่เริ่มปลูกเมื่อวานนี้ เมื่อวานวันที่ สิบหก สิบหก ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแปลงนี้จะสวยวันไหนจะสวยกี่โมงนะคะ วิธีปลูกก็คือเราเด็ดกิ่งนะคะ เป็นท่อนสั้นๆ แล้วก็ปักห่างๆลงแปลง แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ กิ่งพันธุ์ที่เราส่งให้เนี่ยเพื่อนๆรับไปแล้วเอาไปเด็ดเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็ปักลงดินในในลักษณะที่ เอ่อตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ กิ่งที่ฝังลงไปในดินเนี่ยเราฝังสักประมาณสองข้อนิ้วค่ะเพื่อนๆ ฝังให้ลึกหน่อยเพื่อที่เวลาเรารดน้ำเนี่ย กิ่งเขาจะได้ไม่กระเด็นกระดอนขึ้นมานะคะ แล้วก็เหลือเผื่อข้างบนเนี่ยให้เป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวยอดใหม่เขาก็จะแตกขึ้นมาตามข้อใบนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ เห็นไหมที่บ้านเราเนี่ยปลูกแดดจัดเลยนะ ปลูกแดดจัดๆแบบนี้เลย ไม่ต้องแบบเอาเข้าร่มก่อน เพราะเราทำแปลงกลางแดดแล้ว แล้วเราปลูกเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเข้าร่มขนเข้าขนออกไม่ไหว นะคะ การปลูกแดดจัดๆแบบนี้เนี่ย เอ่อตอนบ่ายมาเนี่ยต้นเขาจะมีความเหี่ยวเฉานะคะ เป็นเรื่องธรรมดามากๆ เพราะเขาร้อนเขาเหนื่อยเขาร้อนเขาใกล้ตายเขาก็จะแทงรากออกมาค่ะนะคะ เขาจะแทงรากออกมาเพื่อช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็เจริญงอกงามแตก ยอดใหม่นะคะ แล้วก็ออกดอกในที่สุด นี่แบบนี้เลยค่ะ วันนี้ก็กลางเดือนตุลาคมเนาะ แปลงนี้ก็น่าจะสวยสวยใกล้ๆกับอืมสิ้นปีนะคะ ประมาณธันวา ประมาณต้นธันวาก็สวยละแปลงนี้กลางเดือนกลางเดือนตุลามีพฤศจิกาทั้งเดือนนะคะ ต้นธันวาสวยแน่นอนแล้วเรามาเที่ยวสวนดอกไม้ สีสวยๆที่บ้านเรานะคะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด line at yung นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อก็โทรหรือว่าทักกันเข้ามาทางข้อความได้เลย บ๊ายบายนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ